เอาเปิดภาพมาก็พาเดินป่าครับ ถ่ายป่าให้ชมป่าสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา โอ้เขี้ยมันหนังก็มีพี่น้อง เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเรา ชมป่าสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา ป่างามพี่น้องป่างาม ป่างามภาพ อ้าวมีน้ำพร้อม มีน้ำมีดอกไม้สวย พาชมดอกไม้สวย ดอกไม้สวยงาม มีน้ำไหลด้วย บุกป่าดอกไม้สวยงามธรรมชาติ บ้านเรา โอ้ป่าบุกป่าดอกไม้ครับพี่น้อง เป็นหมากหมดแล้ว ไม่ค่อยมีดอก อ้าวเดินป่าธรรมชาติ ชมต้นไม้ต้นเปีย ก็เปียหน่อยหลายครับ ต้นเปียต้นไม้ป่าไม้ธรรมชาติ ชมป่าไม้ธรรมชาติบ้านเฮา โอ้งามครับป่าไม้ ป่าไม้สวยธรรมชาติบ้านเฮาโอ้งามเอาเบิ่งเอาพี่น้องป่ากลางภูเขา ป่าอนุรักษ์ป่าอนุรักษ์ ธรรมชาติ ป่าอนุรักษ์ธรรมชาติ บ้านเฮา ป่าอนุรักษ์ ป่าสวย เอาไปให้อวดท่านผู้ชม เอาไปฝากพี่เพี้ยนเอาป่าไม้สวยๆฝากพี่เพี้ยน มาถึงนี้ก็จะเจอหินใหญ่แล้ว ดูป่าไม้ไปก็เจอหินใหญ่เลยคราวนี้ หินใหญ่ขึ้นหินใหญ่สวยงาม มาถึงนี้ขึ้นหินใหญ่สวยงาม ธรรมชาติ ขึ้นหินใหญ่สวยงามธรรมชาติ ไม่รู้ทางกับมัน ขึ้นหินใหญ่แล้วก็เดินทางต่อ ชมป่าไม้ ป่าไม้ธรรมชาติสวยงาม โอ้ มีคลองน้ำป่าไม้พี่น้อง มีน้ำไหลออกมาด้วย บนเขายังมีน้ำอีก เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา เขาขุดจิปมเส้นอยู่ เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา เบิ่งเขาขุดจิปมพี่น้อง ไม้สวย มาถึงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร